ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งหกเก้าเจ็ด หลังจากประชุมผู้ปกครองเสร็จแล้วอยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงต่างถูกเรียนเชิญไปพบผู้อำนวยการโรงเรียนเพื่อพูดคุยถึงปัญหาของนักเรียน แน่นอนว่านักเรียนไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้ต้องมั่นใจว่าที่บ้านก็ไม่มีปัญหาอะไรให้นักเรียนพยายามอย่างสุดความสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีที่สุด หลังจากพูดคุยกันแล้วรู้ว่าในครอบครัวรักใคร่สามัคคีกันอย่างมากไม่ส่งผลกระทบต่อการเรียนของนักเรียนกระทั่งยังมีการให้กำลังใจทางโรงเรียนจึงค่อยวางใจ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมปลายหวงฉัวหรือโรงเรียนมัธยมเซิ่งเย่ปีนี้ล้วนเดิมพันนักเรียนสองคนนี้ หลังจากประชุมผู้ปกครองเสร็จแล้วหยวนชิงหลิงมารับเจ้าห้าที่โรงเรียนแล้วออกไปทานข้าว ใกล้ๆโรงเรียนมีร้านอาหารค่ำไม่เลวแห่งหนึ่งแต่ค่อนข้างเสียงดัง เมื่อก่อนหยวนชิงหลิงมาสถานที่แบบนี้น้อยครั้งมากเพราะนางไม่ชอบความเสียงดัง อยู่เหวินเฮายิ่งมาน้อยครั้งกว่า แต่คืนนี้พวกเขาคิดว่าบรรยากาศที่นี่เหมาะกับอารมณ์ความรู้สึกคืนนี้ที่สุด สั่งเบียร์มาสองกระป๋องกับน้ำอัดลมมาหนึ่งกระป๋องทั้งสองคนชนแก้วกันอยู่ในร้านอาหารค่ำนอกจากดีใจมีความสุขแล้ว ก็ยังภาคภูมิใจอย่างมาก และพวกเขาได้มีส่วนร่วมในความสุขและความสำเร็จ เจ้าห้าที่ดื่มเหล้าได้ไม่เลววันนี้รู้สึกร่องลอยมองดูภรรยาคนสวยคิดถึงลูกชายที่เก่งและก็คิดถึงความสงบสุขเจริญของเป่ยถังในตอนนี้เขารู้สึกว่าชั่วชีวิตนี้ไม่มีอะไรเสียใจแล้ว ตอนนี้หวนคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาตอนนั้นเขาถูกใส่ร้ายไม่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนกลายเป็นที่ขบขันในราชสำนักแม้แต่เขายังคิดว่าชั่วชีวิตนี้คงจะต้องผ่านไปอย่างโคตรงี่เง่าอย่างนี้ แต่ทั้งหมดเปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่นางมา ด็อกเตอร์หยวนขอบใจเจ้าในระหว่างที่มึนเมาเขาจับมือหยวนชิงหลิงไว้แล้วพูดขึ้นด้วยเสียงเบา ฮ่องเต้ทำไมจู่ๆก็พูดจาเกรงใจขึ้นมาหยวนชิงหลิงยิ้มหัวเราะพร้อมพูดขึ้น หากเจ้าไม่มา ข้าก็คงเป็นที่ขบขันไปตลอดชีวิต เจ้ามาแล้ว ข้าก็กลายเป็นผู้ชนะ เขาถอนหายใจพร้อมพูดขึ้นว่ากลมกลืนสวยงามมาก เมาแล้วหยวนชิงหลิงมองดูเหล้าที่ถึงก้นขวด เป็นไปไม่ได้เหล้าแค่นี้ไม่ทำให้ข้าเมาข้าเพียงแค่รู้สึกว่าวันนี้มีความสุขมาก เจ้าเสี่ยงตายคลอดลูกออกมา แต่ข้ากลับได้รับความสุข หลายคนอาจจะคิดว่าทุกอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะพรสวรรค์และชื่อเสียงของเขามีเพียงเขาที่รู้ทุกอย่างนี้เป็นเพราะนางนางมาแล้วถึงค่อยมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลัง ไม่นางก็มีความสุข ขับรถกลับในตอนค่ำอยู่เหวินเฮามองดูไฟถนนข้างหน้าความเร็วของรถไม่ช้าไม่เร็วเขาหันไปมองหยวนชิงหลิงที่กำลังตั้งใจขับรถอย่างลึกซึ้ง สองปีมานี้เจ้าห้ายิ่งอยู่ก็ยิ่งมีเสน่ห์ ทุกครั้งล้วนจะต้องถามคำถามหนึ่งว่าได้เบาะแสออนแล้วหรือไม่ นี่เกี่ยวข้องกับสภาพร่างกายของเจ้าห้า ดังนั้นหยวนชิงหลิงจึงอดไม่ได้ที่จะถามมากหน่อย นางก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้คำตอบอย่างแน่ชัดแต่ว่าครั้งนี้หยางหรูไห่กลับบอกนางว่ามีเบาะแสแล้ว จริงหรืออยู่ที่ไหนหยวนชิงหลิงรีบถามขึ้นอย่างดีใจอย่างยิ่ง ยังไม่แน่นอน แต่มีเบาะแสแล้วบางทีผ่านไปอีกสักพักก็น่าจะรู้แน่ชัดว่านางไปอยู่ที่ไหน เจ้าวางใจ มีข่าวของนางแล้วข้าจะรีบบอกกับเจ้า ดีๆมากเลยหยวนชิงหลิงโล่งอกหาออเจออย่างน้อยก็สามารถรู้ได้ว่าสิ่งที่ขาดคืออะไรและก็สามารถรู้ถึงประสิทธิภาพที่แท้จริงกับผลกระทบของยานี้ หากเรื่องนี้ไม่ได้รับการแก้ไขนางก็ไม่สามารถที่จะวางใจได้ ตอนที่ฉีดยายับยั้งหยวนชิงหลิงบอกว่าสามารถลดปริมาณยาลงบ้าง นางสามารถค่อยๆควบคุมความสามารถพิเศษของตนเองได้ หยางหรูไห่หัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าข้าก็มีความคิดเช่นนี้ให้เป็นไปทีละก้าวต้องมีสักวันเจ้าก็จะไม่ต้องฉีดยายับยั้งนี้อีกต่อไป ข้าก็คิดเช่นนั้นหยวนชิงหลิงยิ้มแย้ม ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งหกเก้าแปด ฉีดยายับยั้งเสร็จก็ต้องเตรียมตัวกลับไปแล้ว และก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องซื้อซื้อตอนนี้อยู่เหวินเฮาชอบกิจกรรมแบบนี้มากเพราะเมื่อกลับไปแจกของขวัญพวกเขาล้วนต่างตื่นตาตื่นใจ แต่ว่าก่อนที่จะซื้อของขวัญยังต้องนัดโพตี้อวีออกมาทานข้าว รู้มาจากเซเว่นอัพว่าตอนนี้เขาเป็นผู้บริหารโรงเรียนและยังเปิดโรงอาหารต้องขอบคุณสิ่งที่เขาทำเพื่อเซเว่นอัพ เมื่อโทรศัพท์หาโพตี้อวีทางด้านนั้นเสียงดังอย่างมากพร้อมพูดขึ้นว่าอะไรนะทานข้าว ข้ามีเวลากินข้าวเสียที่ไหนเจ้าไม่นัดข้าล่วงหน้าหนึ่งเดือนข้าจะมีเวลาไปหาพวกเจ้าหรือปิดเทอมก่อนปิดเทอมค่อยมาอีกทุกวันอาทิตย์หลังจากนี้ข้ามีนัดเต็มแล้ว งั้นตอนกลางคืนล่ะตอนกลางคืนออกมาทานมื้อดึกหยวนชิงหลิงพูดขึ้น ทานมื้อดึกข้าแก่จนอายุมากขนาดนี้แล้วเจ้าจะให้ข้าทานมื้อดึกเจ้าเป็นหมอไม่รู้ว่าทานมื้อดึกไม่ดีสำหรับร่างกายคนแก่หรือไม่กินไม่กิน ได้งั้นมีของขวัญให้ท่านหนึ่งอย่างขอบคุณท่าน เอาของขวัญวางไว้หน้าโรงเรียนข้าเลิกงานแล้วค่อยไปเอาไม่คุยกับเจ้าแล้วกับข้าวของข้าจะไม่แล้ว เจ้าเด็กพวกนี้กินเยอะมากหากกับข้าวไม่ก็จะไม่พอกินกันแล้วเดี๋ยวพวกเขาก็จะมาตักกับข้าวแล้วไม่พูดแล้ว แล้วมือถือก็ถูกตัดสาย อยู่เหวินเฮาได้ยินเสียงตะโกนของเขาผ่านทางโทรศัพท์จึงพูดขึ้นว่าเขาต้องทำกับข้าวด้วยตนเองหรือเขาทำกับข้าวเป็นหรือ หยวนชิงหลิงหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าเขาทำกับข้าวอย่างมีความสุขมากนักเรียนที่โรงเรียนก็คงจะชอบเขามากหาเจอความรู้สึกที่ได้รับการยอมรับแล้ว อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นว่ายังมีความชอบแบบนี้ด้วยหรือ หลายปีมานี้ถึงแม้เขาจะอยู่กับนายท่านใหญ่นายท่านสาม แต่ยังไงก็ไม่มีญาติพี่น้อง ตอนนี้เขาก็อยู่ที่นี่คนเดียวต่อให้มีเพื่อนก็ชดเชยความรู้สึกเหงาในใจไม่ได้อยู่กับพวกเด็กๆเขารู้สึกมีความสุขงั้นก็เพียงพอแล้ว หยวนชิงหลิงขับรถเอาของขวัญไปไว้ที่ป้อมยามโรงเรียนให้ยามเก็บไว้ให้กับผู้จัดการพ่อจากนั้นก็พาเจ้าห้าไปช้อปปิ้ง ในเมื่อคืนนี้นัดเจอพ่อตี้อวีไม่ได้จึงนัดเจอกับนักออกแบบหลังจากบอกสิ่งที่ตนเองต้องการแล้วก็ให้พวกเขาไปออกแบบ ตอนที่ตกแต่งให้พี่ชายกับพ่อแม่มาช่วยดูก็พอ เดิมพวกเขาอยากซื้อบ้านเพื่อใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันลำพังสองคนแต่เมื่อคิดถึงผู้อาวุโสทั้งสามอาจจะต้องมาอยู่ด้วย ดังนั้นตอนที่บอกถึงสไตล์ในการออกแบบก็มุ่งไปทางความคิดในสิ่งที่ผู้อาวุโสทั้งสามชอบ สุดท้ายหลังจากคุยกันแล้วกว่าชั่วโมงครึ่งนักออกแบบก็เข้าใจพร้อมพูดขึ้นว่าดังนั้นต้องการออกแบบสไตล์จีนโบราณใช่ไหม ดูแบบเก่าแก่ก็ดีแบบนี้เมื่อพวกเขาออกไปเที่ยวแล้วกลับมาบ้านก็จะมีความรู้สึกคุ้นเคย ในขณะที่ลังเล นักออกแบบคิดในใจอีกตึกร่ำรวยจริงๆบ้านของเรานับตามชุมชน บ้านเรือนในพื้นที่ทั้งหมดล้วนเป็นของเราตึกหนึ่งของที่นี่ที่จริงก็พื้นที่ไม่มากอยู่เหวินเฮาเผยถึงความร่ำรวยอย่างลืมตัว เมืองหลวงอยู่เหวินเฮาพูดขึ้น นักออกแบบตกตะลึงสามารถซื้อทั้งชุมชนในเมืองหลวงจะมีเงินร่ำรวยมากมายขนาดไหน ขนาดโม้ยังสามารถโม้ได้ถึงขนาดนี้คนอื่นจะไม่ตกตะลึงได้อย่างไร พรุ่งนี้พวกเขาก็จะกลับไปแล้วไม่มีเวลาทันได้เห็นภาพออกแบบแล้ว ดังนั้นหลังจากกลับไปก็ให้พี่ชายช่วยออกความคิดเห็นบ้าง ไม่เหมาะสมตรงไหนก็เปลี่ยนแปลงเลย หยวนชิงโจฟังสิ่งที่พวกเขาต้องการแล้วก็พูดขึ้นว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ห้องรับแขกกับห้องนอนของพวกเขาให้เป็นแบบสไตล์จีนห้องนอนของพวกเจ้าจะให้ออกแบบเป็นแบบไหนออกแบบให้ทันสมัยหน่อยไหม หยวนชิงหลิงรู้สึกค่อนข้างลำบากใจยังไงสามีของนางก็เป็นคนโบราณคนหนึ่งจึงพูดขึ้นว่าไม่ต้องยุ่งยากขนาดนี้เอาเหมือนพวกเขาแหละในห้องของข้าต้องมีอ่างอาบน้ำ อันนี้ขาดไม่ได้ เจ้าห้าชอบแช่อ่างตอนที่อยู่ในวังก็ชอบไปแช่บ่อน้ำพุร้อนอย่างมาก เรื่องบ้านยกให้หยวนชิงโจช่วยจัดการบอกลาทุกคนแล้วก็เดินทางกลับบ้าน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ